หายเจอ
ครับสวัสดีเช้าๆนะครับของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะครับวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับนะที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมนะครับในส่วนของงานประเพณีบุญบั้งไฟชัยบุรีนะครับจะเป็นท่านใดเอ่ยนี่เลยนะครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ท่านนายก
ับ
ค่ะ
มาริสาดวงสงนะครับสวัสดีท่านอาจารย์ปราโมทศรีเพชรนะครับวันนี้เช้าๆวันนี้ท่านแหมนะครับวันนี้มาให้เกียรติกับอบตเนี่ยมีความประสงค์อะไรครับผมท่าน
อ๋อวันนี้ผมเอานำถ้วยจาก ท่านผู้ที่สนับสนุนนะครับท่านผู้มี อุปการะคุณนะครับสนับสนุนถ้วย
ครับ
ขบวนแห่ครับกับถ้วยประกวดเทพีบุญบั้งไฟครับ
อืมครับผม
จากท่านอดีต ผู้อำนวยการ โรงเรียนสาธิต
ครับ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันครับท่านอาจารย์อรพิน
ครับผม
ซึ่งท่านเป็นผู้ประสานงานตรงนี้ ท่านได้บริจาคถ้วย
ครับ
ทั้งสองประเภทมาก่อนนะครับ
อืมครับผม
ซึ่งปีนี้นะท่านน่าจะมาด้วยซึ่งท่านก็ ค่อนข้างจะเป็นสะพานบุญนะครับท่านก็ไปติดต่อขอประสานงานจากหลายๆฝ่ายนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิตคนึงสุขเกษมนะครับ
ครับผม
ท่านอดีตผู้อำนวยการสมรักจันน้อยนะครับท่านได้ ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนทั้ง ประเพณีขบวนแห่ ประกวดแล้วก็ที่สำคัญคือ ตะกร้อประเพณีที่จัดเข้าร่วมประเพณีบุญบั้งไฟซึ่ง
ครับ
เซปักตะกร้อในครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ ซึ่ง เซปักตะกร้อตัวนี้จริงๆแล้วอบต.เขาจัดทุกปีนะครับ
ครับ
แต่เราก็อยากจะ ยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับให้ชาวบ้านเราได้ มีเวทีในการแข่งขันนะครับ
อืม
อาจจะ
ครับผม
มาตรฐานของการ ฝีมือนะครับอาจจะสูงกว่าของอบต.เพราะว่าอบต.ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยจัดตัวนี้เสริมขึ้นมานะครับ
อ่าเรียกว่าเป็นมืออาชีพเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วท่านนายกล่ะครับวันนี้
ค่ะ
เห็นเห็นว่ามาแต่เช้าเลยวันนี้ใช่ไหมฮะ
วันนี้ ค่ะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ เพราะว่า
ครับ
มีนัดกับอาจารย์ปราโมทไว้ค่ะนะคะ
อ๋อแสดงว่าติดต่อกันมาก็ไปก่อนเนาะท่านเนาะ
ค่ะ ติดค่ะประสานกันมาแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ด้วยตัวดิฉันเองเมื่อวานนี้ยุ่งงานมากเลยลืมไปเลยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ลืมนัดค่ะ
อืม
ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าค่ะเมื่อเช้านี้ก็เลยได้นัดหมายกันใหม่นะคะ ค่ะ
ครับ
ก็เลยนัดกันเป็นเวลาเก้าโมงค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็ก็เลยมีการเตรียมการเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป
ใช่ค่ะ
ก็ก็ขอขอฝากอีกนิดนึงนะครับตอนนี้แต่ก็เรามีอยู่สองประเภทนะครับประเภทโอเพ่น
ดูกัน ครับผม ครับ
ซึ่งมันมีอยู่ในประกาศแล้วล่ะที่สำคัญคืออยากให้ เยาวชนในเขตตำบลเราเนี่ยเข้ามาแข่งขันเยอะๆ
ครับ
เพราะไม่มีค่าสมัคร
แต่ว่ารางวัลเยอะนะ
มีแต่รางวัล
เห็นรางวัลหลายหมื่นเหมือนกันท่านนาย
นะครับ ก็
เหรอคะ
กนะครับ
ให้ให้โอกาสคนในชุมชนเราด้วย ปีที่แล้วไม่มีนะครับ เห็นเด็กมาดูแล้วอยากคงอยากเล่น
ครับ ใช่
ก็เลยเปิดประเภทนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เชิญชวนนะครับในเขตเราก่อนนะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ารางวีรางวัลนะครับ
เห็นไหมกุ๊กไก่
เออนี่เลยนะครับ
เห็นตรงไหน
เห็นเห็นอยู่ในนี้แหละค่ะ
นี่นี่เป็นถ้วยรางวัล
อันนี้รางวัลอะไรคะ
นะครับนี่โอ้โห
รางวัลชนะเลิศนะคะ
หลากหลาย
ตะกร้อครับอันนั้น
นะครับอ่ะ
อันนี้
ดู
เดี๋ยว
ตะกร้อเหรอคะ
ดูที่ตุ๊กตาครับตะกร้อ
อ๋อตะกร้ออันอันนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นของอบตครับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
อ่ะมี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 อะไรบ้างนี่ท่านอืมส่วนมากจะเป็นมีมีเทพีป่ะ
ขวัญใจ
รางวัลขวัญใจประชาชนนะคะแล้วก็
อ๋อครับผม
รางวัลชนะเลิศนะคะเทพีบุญบั้งไฟค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับมาโชว์ทั้งสองท่านหน่อยครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาหน่อยครับผม
คนสวยไปเป็น background ทางนู้นหน่อย
เอออันนี้คือ
อ่ะสีส้มนะ
ตัวนี้คือ
อ่ะอันนี้คือ
กุ๊กไก่มา
รางวัล เทพีบุญบั้งไฟนะคะ
อ่ะกุ๊กไก่ถือ
อ๋อครับครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ
นางงาม
อ่าอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้ขวัญใจ
ขวัญใจประชาชน
ประชาชนค่ะ
ครับโอ้โหเรียกว่าถ้วยรางวัลนี้นะครับมีแต่
สวยมากเลยนะคะ
มีแต่ใบสวยๆนะนะครับนี่
จ้ะ แถวเราไม่มีนะคะรุ่นนี้ค่ะ
ใช่แบบนี้ต้องสั่งตรงมาจากเมืองนอกเมืองนาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนะโอ้โหนะอ่าแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นอะไรครับผมนี่
ใช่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 ค่ะ
ขบวนครับ
ขบวนแห่นะคะเห็นไหมคะ
อ๋อแสดงว่าท่านอนุเคราะห์หนึ่งก็คือขบวนแห่
ค่ะ
กับเทพี
กับเทพีบั้งไฟ
แล้วก็ตะกร้อค่ะ
นะครับ แล้วก็ตะกร้อนี่จะเป็นส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะที่ทางอ่าท่านเองก็อนุเคราะห์ให้นะครับเรียกได้ว่าแหมต้องขอขอบคุณนะครับท่านอ่า
ค่ะ ผออรพิน
ผอ. รพินเนาะท่านเนาะ
ครับ
นะครับนะที่ได้เมตตานะครับนี่ครับผ่านท่าน
ครับท่านเป็นผู้ประสานครับ
ท่านผู้ประสานเนาะ
สายบุญทั้งหลายท่านประสานมาหมดนะครับ
ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวยังไงข้อขออนุญาตนะครับรับมอบในส่วนตัวนี้อ่าเป็นสักขีพยานร่วมกันเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับมานะครับนะในส่วนของอ่าทางเรานะครับนะรับมอบอ่าเป็นเกียรติให้กับทางท่านผอ.อรพินคนึงสุขเกษมนะครับนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนนะครับผ่านคลิปนี้เลยนะครับที่ได้เมตตาสนับสนุนกิจกรรมงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนะท่าน
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
อาจารย์ประโมทศรีเพชรนะครับแล้วก็ท่านนายกมริสาเนาะก็เป็นผู้รับมอบนะครับพร้อมพอกลองคลังนะครับนะครับอันนี้ก็คือต้องตบมือให้แรงๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของเพื่อรางวัลนะครับก็เหลือแต่พี่น้องประชาชนเนาะนะครับ
ค่ะ
ครับเชิญชวนนะครับ
ที่จะได้เข้ามาร่วมชิงชัยกันไม่ว่าจะเป็นเทพีบุญบั้งไฟปีนี้ที่จัดยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของขบวนแห่
ครับ
นะครับนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ยังมีในส่วนตรงนี้นะครับเซปักตะกร้อเดี๋ยวยังไงนะครับทางแอดมินจะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับท่าน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับขอบคุณในส่วนของผู้มีเกี่ยวข้องนะครับอบต.ก็หวังว่าจะได้ดำเนินการในส่วนตรงนี้ครับในส่วนของท่านนายกล่ะครับนะรู้สึกยังไงครับในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็ ปลื้มใจมากเลยนะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านผออรพินมาณที่นี้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็อาจารย์ปราโมทนะคะที่เป็นสะพานบุญให้เราก็ว่าได้นะคะทุกปีเลยนะคะค่ะตั้งแต่ตัวดิฉันเองเข้ามาอยู่นี่นะคะก็ประสานไปนะคะได้รวดเร็วมากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมีความพร้อมนะคะ
สวยงามนะครับ
สวยงามมากเลยค่ะนะคะซึ่งถ้วยแบบนี้นะคะไม่มีแถวเรานะคะค่ะ
ครับ ใช่
ค่ะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะชาวตำบลชัยบุรีทุกท่านนะคะ ปีนี้นะคะงานบุญบั้งไฟของเรานะคะจัดยิ่งใหญ่นะคะสิบเก้าขบวนแห่นะคะ
ครับ
สิบเจ็ดหมู่บ้านแล้วก็สองหน่วยงานนะคะเข้าร่วมแห่นะคะแล้วก็มีประกวดด้วยนะคะปีนี้ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะอย่าลืมนะคะไปให้กำลังใจลูกๆหลานๆของทุกท่านนะคะปีนี้เราจะประกวดเทพีธิดาบุญบั้งไฟนะคะค่ะเทพีบุญบั้งไฟนะคะของแต่ละหมู่บ้านค่ะทั้งสิบเจ็ดหมู่บ้านนะคะเนี่ยถ้วยรางวัลสวยๆนะคะก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
ขบวนแห่นี่ท่านนายกขบวนแห่จัดมา
อ๋อนี่นี่ขบวนแห่นะคะ
โอ้โหยิ่งยิ่งยิ่ง
เต็มที่เลยยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งยิ่ง
ใหญ่
สวยมากนะคะเนี่ย
ใหญ่เลย โอ้โหนะ
สวยจริงๆนะคะปีนี้ค่ะ
อ้าวท่านใด เห็นถ้วยรางวัล
ไม่รู้ว่าหมู่ไหนนะคะจะได้เข้าไปครองนะคะ
ใช่เห็นถ้วยรางวัลปีนี้อลังการมาก
ก็ค่ะขอฝากทุกหมู่บ้านด้วยนะคะค่ะถ้วยสวยๆเรามาแล้วนะคะ
เอ อ
มีสามลำดับเลยนะท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
และแรกๆก็ขออยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะกิจกรรมวันที่แห่นะคะของเรานะคะตรงเวทีประกวดธิดาบุญบั้งไฟนะคะเราจะมีพาข้าวแรงนะคะค่ะจำหน่ายในราคาโต๊ะละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ
ครับ
ค่ะท่านสามารถนั่งได้แปดที่นั่งนะคะอาหารของเราเพียบนะคะค่ะรับประกันได้ว่าอิ่มกันจุกๆเลยนะคะ
ครับปีนี้ไม่หลบไม่หลบฝนแน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะไม่ไม่มีฝนนะคะปีนี้นะคะค่ะ
นะเวทีมีราคาด้วยนะ
มันแรง อันนี้โยมันฝนไม่มา
ค่ะปีนี้ไม่มีฝนนะคะ
โอ้โห เห็นไหมฮะปีนี้ต้องได้แจกแน่นอนใช่ไหมฮะถ้วยรางวัล
ค่ะค่ะแน่นอนนะคะปีนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองเดือนมิถุนายนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กับงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวตำบลชัยบุรีปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็อลังการกว่าทุกๆปีนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ปราโมทศรี
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับครับ
เพชรนะครับนะครับที่ได้เมตตาเป็นสะพานบุญผ่านนะครับมายังอบต.ชัยบุรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของในส่วนของถ้วยรางวัลที่ให้การอนุเคราะห์สวยๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านนายกมาริสาดวงส่งนะครับนะฮะที่ได้รับมอบแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะครับนะฮะมาในโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณอำลานะครับทั้งสองท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ